ลิเวอร์พูลสะเทือนแน่เมื่อเรือใบสีฟ้าเต็งหนึ่งในการคว้าตัวเกฮีเติมเกมรับอนาคตอันใกล้นี้ เกมนี้ค่อนข้างอึดอัดใจชล็อตรับแท็กติกซันเดอร์แลนด์ทำให้ลิเวอร์พูลเล่นยากเลยนะ สนใจผลมากกว่าเวียดไม่ติดใจชวดเปิดซิงลูกแรกกับพนักของฝั่งลิเวอร์พูลนะ อย่าทำเด็ดขาดลิเวอร์พูลพลาดมหันต์แน่หากคิดจะขายซาร่าตลาดช่วงเดือนมกราคม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยมีการรายงานข่าวบอกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในตำแหน่งหัวหอกหรือว่า front runner สำหรับเซ็นสัญญากับมาร์ค เกฮีกองหลังจากข้างของคริสตัลพาเลซโดยมองว่าเขาคนนี้อาจจะกลายเป็นตัวแทนระยะยาวของจอห์นสโตนเมื่อกองหลังของซิตี้นั้นเริ่มเข้าสู่ช่วงอายุและก็สัญญาที่กำลังจะหมดลงฟอร์มและก็ศักยภาพของเกฮีได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหลังที่ครบเครื่องทั้งเกมรับจ่ายบอลและก็นำเกมรับได้ดีคุณสมบัติเหล่านี้เข้ากับสไตล์และก็เกมรับบวกคุมภูมิบอลได้ดีของซิตี้ด้วย โดยสัญญาก็ใกล้จะหมดแล้วเกฮีก็เรียกว่าอยู่ในช่วงปีสุดท้ายของสัญญากับคริสตัลพาเลซหมายความว่าถ้าซิตี้เดินเกมเร็วมีโอกาสจะได้ค่าตัวด้วยตัวที่สมเหตุสมผลโดยที่ไม่ต้องจ่ายแพงเกินจริงความคุ้มค่าในระยะยาวด้วยอายุ ยี่สิบห้า ปีถ้าเข้ามาแล้วต้องปรับตัวได้ดีเคฮีอาจจะเป็นแกนหลักแนวรับให้ซิตี้ได้ยาวนานหลายปีช่วยแก้ปัญหาแบ็คไลน์ที่อาจจะเสื่อมด้วยอายุของสโตนและก็นักเตะคนอื่นเขาโดยการแข่งขันจากหลายสโมสรเกฮีนั้นเป็นหนึ่งในกองหลังที่ร้อนแรงตลาดนักเตะไม่ใช่แค่ซิตี้แต่ก็มีหลายทีมในยุโรปเองนั้นจับตาอยู่ทำให้อาจจะต้องแย่งตัวแข่งค่าตัวและก็ยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจความเสี่ยงเรื่องการปรับตัวย้ายจากทีมกลางตารางคะแนนอย่างคริสตัลพาเลซมาซิตี้ความกดดันการแข่งขันภายในทีมและก็มาตรฐานสูงอาจจะเป็นโจทย์สำคัญสำหรับเกฮีก็เป็นได้โดยรวมแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังมองว่าเกฮีนั้นเป็นตัวเลือกที่เรียกว่าเหมาะสมและคุ้มค่าสำหรับระยะยาวถ้าทุกอย่างลงตัวจริงค่าตัวบวกเงื่อนไขสัญญาและก็การเจรจาโอกาสที่เขาจะย้ายมาที่ เอ ที เอช อาจจะเกิดขึ้นจริงในตลาดหน้าแม้ว่าจะมีคู่แข่งหลายทีมตามล่าอยู่ในครั้งนี้ก็ตามที โดยงานนี้อาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลยอมรับว่าแท็กติกของซันเดอร์แลนด์นั้นทำให้ทีมของเขาเจอปัญหาและก็โชคร้ายที่เสียประตูแบบไม่น่าจะเสียหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านแบ่งแต้มกับแมวดำหนึ่งต่อหนึ่งโดยที่ต้องเป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอซึ่งกุนซือชาวดัชยอมรับเลยนะว่าเป็นเกมที่สูสีของทั้งสองทีมและก็ต้องยกเครดิตนี้ให้กับทีมเยือนด้วยทีมที่เตรียมแท็กติกครั้งนี้มาอย่างดีรูปเกมนั้นคล้ายกับนัดก่อนเราเองนั้นไม่ได้เสียโอกาสเยอะแต่ว่าก็สร้างโอกาสไม่ได้เช่นกันและเรานั้นโชคร้ายกับประตูที่เสียบอลฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเราเองนั้นพยายามที่จะลุ้นประตูชัยจนถึงที่สุดแต่ท้ายที่สุดแล้วเกมก็ต้องยอมรับนะว่าเรานั้นมีโชคเหมือนกันที่ไม่โดนเพิ่มตอนที่เขาหลุดไปโดนกับอลิซงในครั้งนี้ โดยซันเดอร์แลนด์เองมีการเล่นสองรูปแบบแบบบีบสูงดุดันหรือว่าถอยลึกแบบแน่นสุดๆหลายทีมเจอปัญหาในการเจอกับพวกเขามาแล้วเพราะพวกเขาไม่ค่อยจะเสียประตูและมีไม่กี่เกมเท่านั้นที่โดนยิงมากกว่าหนึ่งลูกเมื่อมีนักเตะหลายคนอุดอยู่แถวกรอบเขตโทษมันก็ยากมากเลยนะที่จะหาพื้นที่ว่างนอกจากนี้ชล็อตเองยังชื่นชมเฟเดริโกเคียซ่าในจังหวะที่วิ่งตามลงมาสกัดบอลบนเส้นแบบท่านข้างมหัศจรรย์ใจช่วงทดเวลาเจ็บในครั้งนี้บอกว่าเดี๋ยวนะสิ่งที่ผมอยากจะเห็นจากนักเตะวิ่งจนสุดและก็ทุ่มเททุกจังหวะอีกเกมที่เราควรจะยิงได้มากกว่าเติมแต่ว่าคู่แข่งเฉียบคมกว่าในโอกาสที่มีอยู่ในครั้งนี้ ฟลอเรียนเวียดมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลได้กล่าวบอกว่าไม่ได้รู้สึกติดใจอะไรหรือว่าโกรธที่ทางด้านของฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลือกให้เป็นจังหวะที่ทีมได้ประตูตามตีเสมอเป็นการทำเข้าประตูเองของดอจี้มูกีเอเร่แนวรับซันเดอร์แลนด์ในเกมที่ทั้งสองทีมเจ้ากันไปหนึ่งต่อหนึ่งนาทีที่แปดสิบเอ็ดของนัดดังกล่าวเวียดเองได้บอลในกรอบเขตโทษก่อนจะลากเข้าไปยิงบอลซึ่งบอลมันก็ฉลับมูกิเอเร่จนย้อนเข้าประตูไปโดยตอนแรกหลายคนคิดว่าดาวเตะชาวเยอรมนีนั้นจะได้เครดิตจนกลายเป็นประตูแรกของเขากับหงแดงลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแล้วพรีเมียร์ลีกก็เลือกให้การเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของเขาซะมากกว่าทางนี้เวียดนั้นมารู้ตอนให้สัมภาษณ์หลังจบเกมบอกว่าจังหวะนั้นไม่ถูกนับให้เป็นผลงานของเจ้าตัวซึ่งเขาตอบว่าสำหรับผมแล้วมันไม่สำคัญหรอกนะประเด็นก็คือเกมนี้เราได้ผลเสมอทั้งที่เราอยากจะชนะจะตายนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วมันโชคร้ายเป็นอย่างมากมากกว่าเราเองนั้นพยายามทำทุกอย่างแล้วเราอยากจะชนะกันที่สุดเลยเราอยากจะขึ้นไปอยู่ในกลุ่มหัวแถวของตารางคะแนนให้จงได้ตอนนี้เราทำได้เพียงแค่เดินหน้าทำงานกันอย่างหนักต่อไปและก็หวังว่าหลายอย่างนั้นจะเปลี่ยนไปในครั้งนี้นั่นเองนะ Mohamed Salah คงรู้สึกตัวเองนะว่าเป็นเหมือนแพ้รับบาปเพราะการที่ลิเวอร์พูลเก็บได้สี่แต้มจากทั้งหมดสองเกมล่าสุดนั้นดูเหมือนจะเป็นผลงานที่ดีสำหรับอาร์เน่ สล็อตแต่หากมองจากความเป็นจริงฟอร์มการเล่นของหงแดงลิเวอร์พูลไม่ได้ดุดันเร้าใจอย่างที่แฟนๆคาดหวังเอาไว้ในครั้งนี้เลยขุนพลเดอะเรดเองเล่นได้อย่างค่อนข้างจะเชื่องช้าทั้งในเกมที่ชนะเวสต์แฮมที่ไร้ความกระตือรือร้นและก็ในเกมที่เสมอซันเดอร์แลนด์ที่แอนฟิลด์โดยการตัดสินใจของโค้ชอาร์เน่ที่ไม่ใส่ชื่อซาร่าลงเป็นตัวจริงในเกมล่าสุดนั้นเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะถูกต้องแล้วแม้ว่าชัยชนะที่ลอนดอนสเตเดียมเกมของลิเวอร์พูลจะดูเชื่องช้าอยู่บ้างแต่มันก็คือชัยชนะและทีมก็ดูมีความสมดุลขึ้นรวมถึงมีโอกาสที่จะเสียประตูน้อยลงซึ่งการเสียประตูง่ายนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ดังนั้นสิ่งนี้จะเป็นความโล่งใจสำหรับกุนซือชาวดัชในครั้งนี้เลยโดยการตัดสินใจในตอนแรกที่ดรอปบังโมนั้นถือว่ารุนแรงอยู่ไม่น้อยเขาถูกถอดออกจากทางทีมหลังจากที่เกมที่โดน พี เอส วี ไอโฮเฟนบุกมาถล่มยับคาบ้านและจังหวะที่เขามีส่วนทำให้ทีมเสียประตูที่สองจากสี่ประตูในเกมดังกล่าวและก็ถูกนำมาวิจารณ์และก็โจมตีอย่างกว้างขวาง โดยมาโรจูเนียร์เลี้ยงบอลผ่านซาลาห์ไปง่ายๆโดยที่ดาวเตะทีมชาติอียิปต์นั้นก็ไม่ได้คิดจะไล่ตามผู้เล่น พี เอส วี นั่นอาจจะพอรับได้และหากเขาและทีมงานกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งฤดูกาลแต่ว่าไม่ใช่ในช่วงที่ทีมกำลังแพ้ง่ายราวกับเป็นเรื่องปกติแต่อย่างนั้นบังโบเองก็คงจะรู้สึกนะว่าเขาถูกจับจ้องและก็ถูกตำหนิอย่างที่ไม่เป็นธรรมโดยโค้ชอาร์เน่ได้เปิดเผยบอกว่าซาลาห์ยอมรับว่าการถูกลดสถานะอย่างมืออาชีพที่สุดและไม่มีใครสงสัยในคำพูดนั้นเลยแต่ความคิดเห็นของเจมี่เรดแนปหลังเกมเสมอกับซันเดอร์แลนด์นั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเหตุผลเป็นเพราะเรดแนปเชื่อว่าตอนนี้สภาพจิตใจของซาลาห์ผิดหวังอย่างมากและตอนนี้ดูเหมือนว่านักเตะคงจะไม่ต้องการอยู่กับทีมอีกต่อไปแต่นั้นแล้วในช่วงตลาดในช่วงหน้าหนาวเดือนมกราคมอาจจะได้เห็นข่าวสุดช็อกในแอนฟิลด์ในครั้งนี้ก็เป็นได้อย่างไรก็ตามสาวกเดอะคอปรู้อยู่เต็มอกว่าซาลาห์จะพิสูจน์ได้เลยนะว่าให้เห็นว่าเขายังคงเป็นตัวเปลี่ยนเกมยังคงเป็นพลังโจมตีอันน่าเกรงขามและยังคงเป็นนักเตะพรสวรรค์ที่หาจาตัวจับได้ยากหลังจากอาชีพการค้าแข้งที่โดดเด่นมากมาตลอดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลสถิติการเล่นที่สนามที่น่าเหลือเชื่อของ King of Egypt นั้นควรที่จะได้รับประโยชน์จากการได้พักเป็นประมาณครั้งเป็นคราวอย่างไรก็ตามกระแสข่าววงในที่แอนฟิลด์บอกว่าซาลาห์ไม่ได้รู้สึกว่าการนั่งอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองนั้นเป็นการได้พักร่างกายและนั่นหมายความว่า นี่คือสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกำลังจะเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์หากว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียโดยที่มีอันฮิลาลเป็นตัวเต็งยื่นข้อเสนอมหาศาลเข้ามาสำหรับนักเตะที่กำลังจะอายุ สามสิบสี่ ปีในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งงานนี้บอร์ดบริหารของทางฝั่งลิเวอร์พูลคงยอมรับข้อเสนอนั้นในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะจากการประเมินคร่าวๆเองเกี่ยวกับต้นทุนที่ลิเวอร์พูลต้องจ่ายสำหรับสัญญาที่เหลือของซาลาห์นั้นอยู่ที่ประมาณราว สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือ หนึ่งจุดสามหกสี่ ล้านบาทสมมติว่าสโมสรจากแดนเศรษฐีน้ำมันยินดีจ่ายค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือราว สามพันแปดสิบ ล้านบาทนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีเงินก้อนใหญ่เพียงพอสำหรับการมาหาตัวแทนของเขาในครั้งนี้ในส่วนของซาลาห์นั้นความภาคภูมิใจของเขายังคงไม่ยอมให้ตนเองนั้นอยู่กับสโมสรที่พร้อมจะปล่อยเขาออกไปแต่ในมุมมองด้านของฟุตบอลลิเวอร์พูลจะก้าวผิดครั้งใหญ่หากว่าตัดสินใจขายเจ้าตัวในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องคิดให้รอบคอบในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งเดือนมกราคมเพราะพวกเขานั้นมีโปรแกรมทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็การพยายามดิ้นรนสู้เพื่อตำแหน่งท็อปโฟร์ในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งดังนั้นหากว่าทีมขาดซาลาห์ย่อมเป็นเรื่องที่อันตรายเป็นอย่างมากแน่นอนว่างานเลี้ยงจะมีวันเลิกลาแต่สำหรับตอนนี้แล้วหงแดงลิเวอร์พูลยังจำเป็นจะต้องใช้งานซาลาห์ให้จบซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ฉะนั้นในช่วงเดือนมกราคมนี้พวกเขาจำเป็นจะต้องเก็บบังโมเอาไว้เพราะหากว่าตัดสินใจขายออกไปผลเสียอาจจะรุนแรงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ในครั้งนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ